ลูกศร เฮาจะไปเยียะใดกับแม่น่ะ
โอ้โห
ป้อจวนไปโฮงบาลก็บ่ไป ป้อต้มข้าวหื้อกิ๋นก็บ่กิ๋น ลองบอกแม่อะ บอกแม่ลุกกิ๋นข้าว
แม่ แม่ ลุกมากิ๋นข้าวอะ กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำหน่อยก็ได้เหรอ ลุกมาแล้ว แม่ มากิ๋นข้าวสักกำ แล้วก็กิ๋นยาก็ได้เหรอ
จะได้มีแฮงเนาะ
แม่นแม่
ลูกศร แม่ถ้าจะบ่ไหวแล้วเนี่ย
จะไปอู้อั้นกา
จะไปอู้อั้น
แม่ขี้คร้านฝืนละ แม่บ่ไหวแล้ว
โอ้ แม่บ่ไหวแล้วบ่ลูกศร
ไม่น่าได้อะ ป้อสอนบ่ได้อยากเป๋นลูกกำพร้านะ
ก็นั่นแหละ บ่เป๋นหยังลูกศร ถ้าลูกศรบ่อยากเป๋นลูกกำพร้า ป้อก็จะเซาะแม่ใหม่มาหื้อลูกศร
จ๊ะ อัน ถ้าจะเอาแม่ใหม่ จะไปเอาคนตี้ขี้จ่มปากย่อยเหมือนแม่เด้อ
เนาะ เอาคนอู้หวานๆ อู้ม่วนๆ เนาะ บ่ขี้จ่ม บ่ขี้ใจ๊ บ่ขี้ด่าเหมือนแม่เนาะ ป้อกึ๊ดว่าป้อจะเอาใผดีนะ
น้ากุ้งก็ได้
เออ น้ากุ้งก็อู้ม่วนแล้วเนาะ <laughs> เนาะ อันเดี๋ยวถ้าจะใดป้อจะทาบทามน้ากุ้งมาเป๋นแม่ใหม่เนาะ โอ้
สูเขานี่มันสุมหัวกั๋นเนาะ ผู้ยังบ่ต๋ายเตื้อ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวคนนั้นคนนี้มาซ้อนกา
โอ้
เออ ป้อลูกกูนี่นะ
ลุกได้แล้วเหรอ
ลุกได้ละ เปาะ กูบ่ต๋ายแล้ว
มีแฮงแล้วเหรอ มีแฮงแล้วสู
ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
แล้วสูจะไปไหน
ไปกาด ไปซื้อกับข้าวมากิ๋น มันจะได้บ่ต้องต๋าย สูเขาจะได้บ่ต้องได้แม่ใหม่ สูจะได้บ่ต้องได้เมียใหม่ เอ้ย นำหัวป้อกั๋นนะสูเขาเนี่ย
จะไปแอ่วกาด
เออ ไป ป้ามีก๋านนัด ปอ เซาะซื้อหยังกิ๋นลำๆ ดีกว่า บ่ต๋ายแล้วกู
ก็แข็งแรงดีนี่
แผนนี้ใจ๊ได้นะลูกศร ใจ๊ได้
ใจ๊ได้เสมอ
เฮ้ยยา ไปกาดปุ้นละ เออ
<laughs>